สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องในส่วนของการ convert นะครับไฟล์จากนะครับหน่วยนิ้วมาเป็นหน่วยมิล นะครับวิธีการเช็ค part ง่ายๆนะครับว่านะครับ part เราเป็นหน่วยนิ้วหรือหน่วยมิลนะครับก็คือนะครับเราไปที่ Assembly Navigator นะครับ คลิกขวาที่บนตัวชิ้นงานเลือก Property นะครับบนชื่อชิ้นงานนะครับเลือก Property นะครับแล้วก็ในแท็บของ Display Part นะครับจะมีในส่วนของนะครับ Unit บอกอยู่ว่านะครับ Unit ของเราเนี่ยนะครับเป็น inch หรือเป็นมิลลิเมตรนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ วิธีการ convert นะครับวิธีการ convert นี่จะไม่ได้ใช้บนโปรแกรม NX นะครับก่อน convert อีกนิดนึงนะครับผมเช็ค feature feature หนึ่งนะครับ อย่างเช่น feature cylinder สี่สิบเจ็ด นะครับผมดับเบิลคลิกเช็คค่าพารามิเตอร์ดูก็คือ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรไม่โทษที ศูนย์จุดแปด นิ้วนะครับ โอเค นะครับผมทำการปิด part ก่อนนะฮะ คราวนี้นะครับวิธีการ convert เนี่ยนะครับเราจะไปที่ในส่วนของตัวนะครับ ไดรฟ์ C นะครับโฟลเดอร์ที่เรา install นะบางคนก็อยู่ภายใต้นะครับ Program Files Siemens นะครับแล้วก็ NX version ที่เราใช้ นะครับแล้วก็โฟลเดอร์ NX bin นะครับ NX bin เนี่ยสำหรับนะครับเวอร์ชันสิบตั้งแต่ สิบเอ็ด ขึ้นมานะครับหรือ สิบสอง ขึ้นมานะฮะจะย้ายมาอยู่ที่โฟลเดอร์ NX bin ละ ของเดิมถ้าเกิดเวอร์ชันต่ำกว่านั้นจะอยู่ในโฟลเดอร์ UGII นะฮะ เราจะไปหาไฟล์ที่ชื่อว่านะครับ ug convert part ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานของตัว ug convert part นะครับอันดับแรกเลยนะครับ ผมนะฮะกดปุ่ม shift ค้างนะครับปุ่ม shift นะครับค้างคลิกขวาบนพื้นที่ว่างนะครับเราจะเห็นนะครับ Open PowerShell Window here นะครับผมเลือกนี่เลย อ่านะครับ จะคล้ายๆกับนะครับ Command Prompt นะครับผมก็ลากนะครับตัวนี้มาใส่ อันดับแรกเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะใช้งานยังไงนะครับผมพิมพ์เว้นวรรคหนึ่งอันนะครับขีดแล้วก็ตามด้วยนะครับตัว h นะครับหรือจริงๆพิมพ์คำว่า help เต็มๆเลยก็ได้นะครับผมตามด้วยตัว h อย่างเดียวนะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับสำหรับการใช้นะครับ command ตัวนี้ อ่านะครับผม เห็นนะครับตัวนะครับ option มาละ ผมกดปุ่มนะครับหัวลูกศรชี้ขึ้นหนึ่งครั้งเพื่อที่จะนะครับเรียกนะครับอันเดิมขึ้นมา step แรกนะครับผมนะครับชิ้นงานของผมเนี่ยหน่วยเป็นนิ้วนะครับผมต้องการให้เป็นนะครับมิลลิเมตร อ่า เว้นวรรค step ที่สองก็คือนะครับในส่วนของ set directory นะครับ at the source นะครับก็คือตำแหน่งนะครับตำแหน่งโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะ convert นะครับก็คือผมนะครับขีด D นะครับเว้นวรรค นะครับจากนั้นนะครับโฟลเดอร์ที่ผมจะ convert เนี่ยนะครับ path งานของผมอยู่ที่ นะครับหน้า desktop นะครับโฟลเดอร์นี้เลย copy นะครับ อ่าวางเลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็ใช้ขีด O นะครับขีด O ก็คือ output directory นะครับผมก็ ขีด O อ่านะครับ หลังจากขีด O มาเนี่ยนะครับ ผมก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ มารอจริงๆไปที่โฟลเดอร์ไหนก็ได้นะครับ ผมไปที่โฟลเดอร์ใหม่นะครับ new folder นะครับ ตั้งชื่อเป็น mm นะครับ อ่านะครับ ผมไปในโฟลเดอร์นะครับ เลือก copy directory ที่ต้องการนะครับ อ่า เว้นวรรคหนึ่งวรรคก่อนนะครับ แล้วก็วางนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็เป็น command ที่นะครับ ผมทำการใส่ลงไปละนะครับ เป็น command ที่ผมทำการใส่ลงไปนะฮะ อ่า นะครับ จากนั้นผม enter ทีหนึ่งนะครับ ระหว่าง enter นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ convert นะครับ ตัว part มาไว้ที่โฟลเดอร์ mm ของเรานะครับ อ่า ตัว part มาละ คราวนี้เรามา test นะครับ ตัว part กันนะครับ ผมก็ลากตัว part ตัวนี้นะครับ ไปเปิดบน N X เลยนะครับ อ่า นะครับ ผมลากไปเปิดบน N X เลย วิธีแรกที่เราจะเช็คก็คือไปที่ Assembly Navigator คลิกขวาเลือก Property นะครับ ในแท็บของ Display Part นะครับ อ่า นะครับ จะ Unit นะครับ จะเปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรละนะครับ มิลลิเมตรนะครับสองนะครับ ก็คือถ้าเกิดนะครับ เราไปที่ในส่วนของตัว feature นะครับ อย่างเมื่อสักครู่นะครับ ก่อนที่จะ convert เนี่ย ผมไปที่นะครับ Cylinder สี่สิบเจ็ด นะครับ ผมดับเบิลคลิกมา ของเดิมนะครับ ค่าเป็น ศูนย์จุดแปด ของใหม่นะครับ ค่าจะเป็นมิลลิเมตรละนะครับ ส่วนคำสั่งวัดนะครับสำหรับเวอร์ชันตั้งแต่ N X หนึ่งแปดสี่เจ็ด ขึ้นมานะครับคำสั่งวัดนะครับยังคงนะฮะวัดได้เป็นนิ้วอยู่นะครับสำหรับ N X ตั้งแต่ หนึ่งแปดสี่เจ็ด ขึ้นมานะครับ เราจะต้องไปเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของตัว Menu Tool นะครับ Unit Manager นะครับ Unit Manager นะครับ เราจะต้องมาเปลี่ยนค่า preference ของตัว Unit Manager ตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็นนะครับ Metric นะครับ Metric เป็น Millimeter นะครับ Information Object ก็เป็น Metric นะครับ Millimeter เช่นกัน อ่า นะครับ ติ๊กสองช่องนี้นะครับ แล้วก็ผมเลือกนะครับ Update Unit นะครับ ตรงนี้ผมเลือก Override ทั้งสองช่องเลย แล้วก็ Update Unit นะครับ โค้ดไป ผมมาที่คำสั่งวัดอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเลือกผิวเดิมนะครับ จะโชว์เป็นหน่วยมิลลิเมตรละนะครับ อันนี้ก็เป็นสองส่วนนะครับในการนะครับเป็นหน่วยของตัวชิ้นงาน N X นะครับ